สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ ก่อนอื่นที่จะดูคลิปนะคะ โชว์เบอร์โทรศัพท์หน่อยค่ะ ขี้ลืมท้ายๆก็จะไม่พูด แคปหน้าจอไว้นะคะ ไม่พูดแล้วเนาะ ดูเอากันแล้วกัน อันนี้รายการสินค้าค่ะ ใครต้องการสินค้าก็ ติดต่อได้ทางเบอร์โทรที่ให้ดูเมื่อสักครู่กับ ไลน์ของป้ากิ๊กนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ที่จริงมันก็ไม่มีอะไรมาก ป้ากิ๊กจะมาแจกเมล็ดพันธุ์พร้อมกับ คน ให้คนที่ซื้อสินค้าแล้วก็จะอาศัยไปด้วยนะคะ เพราะว่าไม่ต้องขอซื้อแล้วนะ เมล็ดพันธุ์เนี่ยติดต่อป้ากิ๊กมามีอะไรขายมั่งป้ากิ๊กไม่ขายเมล็ดพันธุ์แล้วเพราะไม่มีเวลาจริงๆ เพราะต้องเอามาใส่ซองใส่ถุงอะไรให้ไปนะคะ มาจัดกว่าจะครบห้าอย่างสิบอย่างป้ากิ๊กไม่ว่างแต่จะแถมให้คนละสองละสามคนละอ่า ถ้าใครมีสตังค์เยอะก็เอาสองอย่างพอเนาะแต่ใครไม่มีสตังค์หนูไม่มีตังค์ซื้อหนูขอสามอย่าง คือถ้าเราจะไปซื้อเป็นซองมันเยอะใช่ไหมคะ ปลูกไม่ไหว เราก็เอาไปคนละนิดคนละหน่อย เนี่ยอย่างป้ากิ๊กปลูกคอสเนี่ยไม่กี่ต้นนะคะ ไม่กี่เมล็ดเนี่ย หยิบนิดเดียว โรยบนปากกระถาง พอมีใบจริงก็แยกใส่ถุงปลูก เนาะ มาดูนี่ค่ะ เนี่ยไปงานเกษตรแม่โจ้นะคะ แล้วก็ไปซื้อมาเยอะแยะเลย เนี่ย ไม่รู้อะไรมีอะไรนะคะผักกาดขาว คะน้าต้นใหญ่เลยเขาเรียกอั่งเปา มะเขือ นะคะมะเขือเปราะ น้ำหยดราชบุรี อันนี้แตงกวา อันนี้ เป็นผักอะไรเนี่ย ผักกาดกาดเขียวปลี เขาบอกหัวห่อแน่น พริกนะคะพริกช่อระกานี่โอ้เป็นพวงๆเลยค่ะเขาปลูกให้ดูโชว์สวยมากป้ากิ๊กก็เลยเอามา อันนี้มะเขือเทศลูกผสมเอาไว้กินลูก รสหวานอมเปรี้ยว ทับทิมราชา ถั่วฝักยาว พริกประดับก็มีนะคะสวยมากแล้วก็กินได้ด้วยแต่ประดับได้ด้วยค่ะ โอ้อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดพริกอัมพวานี่สูงท่วมหัวเลยถ่ายรูปมาให้ดูแล้วนะคะทำรู้สึกจะถ่ายคลิปช็อตไปแล้วก็เลยเห็นสวยซื้อมาสองซองเลย ใครอยากปลูกก็ขอมานะคะ แตงกวานี่ก็เป็นพวงๆเลย พริกหยกนี่ก็สูงท่วมหัวเหมือนกันดกมากๆเลย นะคะ อยากได้อะไรก็ขอมากันแล้วกัน สลัดคนละนิดคนละหน่อยเนาะใส่ซองไปปลูกไม่ต้องไปซื้อเป็นซองใหญ่ๆถั่วฝักยาวอีกแล้วก็รายการอื่นอีกเยอะแยะเต็มตะกร้าเลยค่ะ นะปลูกไม่ไหวแล้วป้ากิ๊กไม่ได้เอาไว้ปลูกเองหรอกแจกนั่นแหละค่ะแจกทุกคนที่อยากได้ ไปปลูกพริกกะเหรี่ยงก็มีนะคะ กวางตุ้งฮ่องเต้ก็มี เสียเวลาเนาะ สั่งสินค้าแล้วก็อยากได้อะไรขอเมล็ดพันธุ์สักหน่อยป้ากิ๊กอยากได้อะไรก็แบบที่โชว์ให้ดูเนี่ยก็ดูเอากันแล้วกันนะคะ วันนี้จะมาแนะนำว่า ปลูกผักนะใส่ถุง หรือว่าเอาลงดินดีตระกูลสลัดเนี่ยง่ายมากๆเราหยิบเมล็ดพันธุ์เพาะในกระถางนิดนึงพอเขามีใบจริง สองสาม ใบก็แยกใส่ถุงนะคะ อันนี้มีทั้งลงดินมีทั้งใส่ถุงล้อยางว่างๆป้ากิ๊กก็เลยเอามาจ่อมรากเขาแย่เอาล้อยางนี่เป็นกระถางพี่เลี้ยงนะคะเวลาเขางอกออกมาเนี่ยเห็นไหมเขาติดเนี่ยเนี่ยนะป้ากิ๊กดึงไม่ขึ้นเดี๋ยวจะดึงให้ดูเพราะจะตัดแล้วล่ะ เนี่ยเขาเป็นกระถางพี่เลี้ยงเห็นไหม รากเขาก็ไปหาอาหารข้างล่างเขาก็โตได้ต้นโตด้วยถุงแค่ เนี่ยถุงเล็กนิดเดียวเองค่ะ รู้สึกจะ
สามคูณสี่
น่าจะเป็นสามคูณห้า สามคูณห้าอันเนี้ยเนี่ยดูสิ คอสนะคะต้นใหญ่อวบด้วย แล้วก็ที่เอาลงดิน นี่ค่ะเดี๋ยวป้ากิ๊กจะตัดเนาะ อันนี้เอาให้ดูก่อนเดี๋ยวจะตัด เนี่ยอย่าขี้เกียจปลูกผักนะคะปลูกผักอินทรีย์ ถ้าเราไม่ขี้เกียจปลูกไม่กี่ต้นเราก็มีกินแล้วค่ะแค่เนี้ยโอ้โหกินเลี้ยงได้เลยนะคะซื้อปลาเผามานั่งล้อมวงได้เลยค่ะ คอสกรอบหวานอร่อยก่อนจะเก็บนะคะอย่าลืม เอาตัวนี้พ่นนะคะ ฮอร์โมนของเราเนี่ยบำรุงใบ ผสมน้ำพ่นก่อนสักสามวันห้าวันแล้วใบนี้จะกรอบอร่อยแต่ปกติถ้าไม่เก็บกินก็พ่นอยู่แล้วสามวันครั้งสี่วันครั้งก็พ่นอยู่แล้วเนาะใบก็จะกรอบมากค่ะ เดี๋ยวพี่จะตัดให้ดูนะ อันนี้ สองต้นรวมกันเลยอยู่ในถุงเดียวค่ะ ถอดถุงรวมไว้ด้วยกันเลยรากติดกันเลยค่ะ อันนี้เป็นสองต้นรวม เนี่ย คอสนี่กรอบอร่อยค่ะ ตัดให้หมดเลยดีกว่า แล้วจะให้ดูล้อยาง เนี่ยต้นหนึ่งต้นหนึ่ง เนี่ยเอามาลงไม่กี่ต้นค่ะ
เจ็ดต้น
หนึ่งสองสาม สี่
เจ็ด
ห้าหกเจ็ดคุณลุงนั่งนับแล้วเจ็ดต้น
แปดนี่อัน
<laughs> แปดกับที่ในถุงข้างล่างเนี่ยเพาะแค่นี้แหละค่ะ หยิบเมล็ดหยอดนิดเดียวแล้วเราก็แยกมาปลูกเราก็มีผักไว้กินเพราะฉะนั้นก็อย่าขี้เกียจปลูกผักนะคะ ปลูกหมุนเวียนกันไปไม่ใช่ว่าตัดหมดแล้วไม่มีอะไรจะกินเราก็ต้องปลูกอย่างอื่นรอไว้ถ้าอันนี้ไปปลูกอย่างเดียวก็เบื่อเนาะเราก็หยอดเมล็ดพันธุ์อย่างอื่นไว้ป้ากิ๊กก็จะมีอย่างอื่นอย่างเช่น กวางตุ้งดอกฮ่องกงนะก็เป็นดอกแล้วด้านนู้นเตรียมจะตัดแล้วนะคะหรือจะเอาไปกินสดก็ได้ อย่าขี้เกียจปลูกผัก
ปลูกผักต้นอ่อนสลับก็ได้กินไวๆสลับกัน
อืม ผักต้นอ่อนได้กินเร็วดีคุณลุงบอกอันนี้ก็ตัดไม่เอาไว้เพราะตัดต้นเดียว ไม่ต้องเอาไว้แล้ว ผักเจ็ดต้น ล้อมวงค่ะ กินปลาผักมาเอาเอาปลามาเผานั่งล้อมวงสบายๆเลยผักอินทรีย์เนาะไปหากินได้ที่ไหนถ้าไปซื้อเขาโอ้เราไม่ไว้ใจไม่ปลอดภัยอันตรายมากๆคะน้าในกระถางเนี่ยอยากจะปลูกเอาไว้ เนี่ยเป็นคะน้าใบนะคะ ผัดหมูกรอบนะผัดน้ำมันหอย ปลูกสักสี่ห้ากระถางหมุนเวียนกันไปมีพื้นที่น้อยไม่ใช่ว่าหนูไม่มีพื้นที่ปลูกผักนิดเดียวค่ะ กระถางนี่ก็เอาเบียดเบียดกันไว้ข้างบ้านนะปลูกไอ้นั่นสี่กระถางห้ากระถางดูสิเนี่ยยอดอวบอวบ คะน้า อวบใหญ่เลย ปุ๋ยนะคะเราก็ให้ปุ๋ยที่ป้ากิ๊ก ใช้นี่แหละคือขี้ค้างคาวมั่งปุ๋ยอินทรีย์มั่งขี้วัวมั่งแล้วแต่โอกาสก็สลับกันไปใส่ให้เขาแล้วก็อย่าลืมพ่นฮอร์โมนนะคะแล้วก็เวลาใส่ปุ๋ยแล้ว จุลินทรีย์ อันนี้หมดแดดแล้วสีจะคล้ำ เพราะว่าเขาแก่แล้วเข้มและเชื้อ เชื้อจุลินทรีย์เยอะ หนาแน่นก็จะออกเป็นสีอย่างนี้นะคะ จุลินทรีย์ตัวนี้สาวโลโดซูโดโมเนส เรียกสั้นๆคือสาวโลโดนะคะเอาผสมน้ำรดให้เขาเวลาเราใส่ปุ๋ย อินทรีย์วัตถุในกระถางของเราจะเป็นขี้วัวจะเป็นขี้ค้างคาวจะเป็น ขุยมะพร้าว ปุ๋ยอินทรีย์อะไรก็แล้วแต่นะคะถ้าเราใส่เข้าไปเราต้องเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่รดเขาจะไปช่วยย่อยสลายให้พืชได้กินดีแล้วก็เพิ่มออกซิเจนในดินด้วยแล้วก็รากของพืชเนี่ยทำให้เขาแตกรากฝอยดีเขาก็จะหากินได้ดีนะคะ ผักก็จะโตเร็ว นะใบก็ให้อาหารทางใบอย่างที่ป้ากิ๊กบอก แล้วทำไมไม่มีหนอนไม่มีอะไรเราก็ต้องคอยดูนะคะเผลอไม่ได้เหมือนกันนะ ถ้าเราไม่พ่นอะไรเลยนะคะเพลี้ยจะมาเกาะหลังใบเนี่ยเต็มไปหมดผักพวกนี้แต่ถ้าพ่นเป็นประจำประจำเขาก็จะไม่มาสม่ำเสมอนะคะไม่ใช่ว่าพ่นวันนี้อู้อีกอาทิตย์หนึ่งลืมไปมาดูอีกทีเพลี้ยขึ้นเต็มไปหมดเลยแล้วเวลาพ่นป้ากิ๊กก็บอกว่าให้สลับกันนะคะ ใช้สารสกัดสะเดา อันนี้สารสกัดสะเดาอันนี้สาวโลโด สีใกล้เคียง ใช้สลับกันสามวันเอาตัวนี้สารสกัดสะเดา
สำหรับ ต้นไม้
อีกสามวันเอาน้ำส้มควันไม้ อย่าให้เขาชินกลิ่นเขาปรับตัวไม่ทันนะคะเขาไม่ชินกลิ่นเขาได้กลิ่นเขาก็จะเหม็นละแต่ถ้าเอาตัวเดียวนะเขาชินกลิ่นเขาปรับตัวได้เขาก็จะไม่ค่อยหนี สลับกัน โอเคเนาะคลิปนี้ก็มาแนะนำการปลูกผักนิดๆหน่อยๆเราก็มีผักไว้กินอันนี้ป้ากิ๊กก็ถอน แล้วก็ ตรงเนี้ยก็เอาอะไรมาปลูกอีกดินไม่ต้องกลัวจืดเรามีปุ๋ยใส่เข้าไป ดินว่างๆอย่างเงี้ย จะพรวนดินตากแดดอีกสักหน่อยสักสามวันสี่วันก็ได้ป้ากิ๊กก็ไม่ได้ตากนานหรอก
น้าหอมจะโละมาเลย
อ่าถ้าตากนานก็คือ <laughs> ตากนานก็คือไม่มีที่ปลูก หอมทำไมเป็นอย่างนี้ พันธุ์นี้ไม่ค่อยจะดีใบกลวง แล้วป้ากิ๊กไม่ได้มาลอกใบ โอ้โหอีรุงตุงนางเต็มไปหมดเลย
ตัดให้หมดเลย
เนี่ย อืมคุณลุงบอกตัดให้หมดเลยเอาไปผัดปูกิน <laughs> ในบ้านก็เยอะแยะเมื่อเช้ามาลอกใบตรงนั้นก็ได้ตั้งเยอะเลยค่ะ เนี่ย
โอ้ยใส่
อืม
ยุบหมดแหละเยอะแค่ไหนก็ไม่พอ
ว่างๆว่างๆก็อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเอาออกมันไม่ว่างค่ะ
ไม่ต้องลอกแล้ว
เนี่ย อย่างเงี้ย
เดี๋ยวก็ตัดไปผัดหมดแล้ว
อ่า คุณลุงบอกตัดออกไปผัดให้หมดเลย ไม่ต้องลอกแล้วอะ
ลอกลงมา
<laughs>
เอา
โอเคค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้กันแล้วกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ